สำหรับดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 17 มกราคม ถึงวันอาทิตย์ที่ 23 มกราคมนะคะ ดวงของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ จะมีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างเกิดขึ้น หรือจังหวะจะมีฟุกหรือมีความโชคดีเกิดขึ้นจากเพศตรงข้าม ถ้าคุณเป็นผู้หญิงวันอังคาร คุณก็จะได้รับการอุปถัมภ์หรือการแนะนำค้ำคูณจากผู้ชาย ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็จะได้การอุปถัมภ์จากผู้ชายด้วยกันนั่นเอง ฉะนั้นในสัปดาห์นี้นะคะ เพศผู้ชายจะให้คุณกับคุณ จะทำให้คุณได้รับโอกาสที่ดี อย่างไม่คาดฝัน หรือเป็นการเปิดตัวที่ดีนั่นเองในสัปดาห์นี้นะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะสำหรับในเรื่องของการเงินในสัปดาห์นี้เหมือนกับว่าต้องการประคับประคองการใช้จ่ายเงินให้ดีๆนะคะ เหมือนอยากอยู่ในช่วงของการประคับประคองแหละ ต้องประหยัดหรือจากที่เคยใช้เยอะก็จะใช้ให้น้อยลงนั่นเองนะคะ แล้วก็มีการจัดสรรปันส่วนการเงินให้ดีๆแล้วก็เข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไป ถ้ารู้จักลักษณะการเงินตรงนี้ยังถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะถ้าเป็นไพ่ใบนี้นะคะ ฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายนั่นเองในเรื่องของการเงินในสัปดาห์นี้นะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังจะต้องแนะนำระมัดระวังสำหรับคนเกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้ระวังการมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวนะคะคำว่าครอบครัวอาจจะหมายถึงในที่นี้หมายถึงพ่อแม่พี่น้องนะคะ ก็คือครอบครัวใหญ่นั่นเอง อาจจะมีความขัดแย้งหยุมหยิมจุกจิกหรือเป็นปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นปัญหาภายในกับคนในครอบครัว หรือมีปัญหากันเองภายในบ้านนั่นเองนะคะ แล้วปัญหานี้มันก็ทำให้เรารู้สึกอึดอัดและก็เครียด แล้วก็รู้สึกเหมือนถูกบีบบังคับมัดมือชก หรือถูกบงการหรือจัดการอะไรบางอย่างนั่นเองทำให้เรารู้สึกอึดอัดกระดิกตัวทำอะไรก็ผิดไปหมด ก็จะเป็นอารมณ์นั้นนะคะ แล้วก็เรียกว่าในสัปดาห์นี้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำดีได้ดีทำอะไรไม่ดีไว้ก็จะเป็นผลตอบแทนสะท้อนกลับมาหาเราในสัปดาห์นี้นี่เอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบาปบุญคุณโทษ หรือเป็นเรื่องของการกระทำถ้าเราก่อนหน้านี้เราเคยทำดีอะไรไว้ความดีก็ยังคงตอบแทนเรา แต่ถ้าเราทำอะไรไม่ดีมันก็จะทำให้ ก็จะคืนสนองเราเป็น10เท่าเลยนะคะเห็นไหมไพ่เวรกรรมกับไพ่เครียด ก็คือความเครียดหรือปัญหาที่ทะเลาะกันเกิดขึ้นภายในบ้านก็คือเกิดจากการกระทำของเราที่สะสมเอาไว้ที่เป็นในด้านที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แล้วก็เกิดขึ้นมาเป็นประเด็นเป็นเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นั่นเองนะคะ ส่วนโชคลาภนะคะ โชคลาภจะได้จากทางไหน โชคลาภจะได้จากองค์เทพนะคะ ที่เป็นผู้ชายนั่นเอง หรือจะได้จากบูรพกษัตริย์นั่งบัลลังก์เราก็ต้องลองไปดูว่าเรามีจริตถูกโฉลกกับกษัตริย์ท่านไหน ไม่ว่าอาจจะเป็นเสด็จพ่อร.5 หรือพระนารายณ์หรือพระนเรศวร หรือพระเจ้าตาก อันนี้เราก็คงต้องไปดูจริตของตัวเราเองนั่นเองนะคะ ว่าเราศรัทธาในท่านไหนนะคะ แล้วก็องค์เทพที่เป็นคล้ายๆกับทางฮินดูอะไรแบบนี้ค่ะ เทพผู้ชาย หรือเทวดาผู้ชายนั่นเอง ลองไปหาตัวเลขจากสิ่งเหล่านี้ดูนะคะ